โรงเรียนบ้านขอนยางยินดีต้อนรับคณะนิเทศติดตามและประเมินผลการศึกษาครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนบ้านขอนยาง โรงเรียนบ้านขอนยางกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาโคกขมิ้น ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลโคกขมิ้น อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย โดยมีนางสาวจิราพรเหลาเจริญตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขอนยางบริหารสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน มีนักเรียนจำนวน ห้าสิบสอง คน แบบนิเทศติดตามนโยบายและจุดเน้นพิเศษของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดเน้นที่ หนึ่ง การจัดการศึกษาระดับปฐมวัย การดำเนินการจัดประสบการณ์ สถานศึกษามีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลายครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามศักยภาพของผู้เรียนและเป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษาหลักสูตรการศึกษาระดับปฐมวัยส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการทั้งสี่ด้านเป็นไปตามพัฒนาการและสภาพที่พึงประสงค์ของหลักสูตร จุดเน้นที่ สอง การส่งเสริมการอ่าน โรงเรียนบ้านขอนยางได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง ในการส่งเสริมการอ่านโดยมีห้องสมุดส่งเสริมการเรียนรู้มีสื่อการสอนที่หลากหลาย จุดเน้นที่ สาม การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนบ้านขอนยางได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง ในการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศโดยการจัดการเรียนการสอนสอนแบบ Active Learning ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและส่งเสริมรักการอ่านให้กับผู้เรียนจัดการเรียนการสอนสอนโดยใช้โครงงานอาชีพเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ จุดเน้นที่ สี่ การส่งเสริมความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านขอนยางได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง ในการส่งเสริมความปลอดภัยของสถานศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการดูแลความปลอดภัยจากภัยคุกคาม เก้า รูปแบบ จุดเน้นที่ ห้า การปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย โรงเรียนบ้านขอนยางได้ดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง ในการปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลายครูผู้สอนมีแผนการจัดการเรียนรู้มีการใช้สื่ออ่านและเทคโนโลยีมีการพัฒนานวัตกรรมในการเรียนการสอนมีการทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหาและช่วยเหลือผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย จุดเน้นที่ หก การมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ โรงเรียนบ้านขอนยางได้ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักอดออมประหยัดหารายได้ระหว่างเรียน จุดเน้นที่ เจ็ด การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม จุดเน้นที่ แปด การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยและ เอ ไอ มาพัฒนาทักษะดิจิทัลและทักษะภาษาต่างประเทศ จุดเน้นที่ เก้า การแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ ตอนที่ สาม แบบนิเทศติดตามภาระหน้าที่การบริหารงานทั้ง สี่ ด้าน ด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงานงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านขอนยางขอขอบคุณคณะนิเทศติดตามและประเมินผลการศึกษาครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่ามานิเทศติดตามประเมินผลการศึกษาครั้งนี้ขอขอบคุณค่ะ